อ่ะโอเคมา ต่อในส่วนของไทม์ไลน์ของไวยากรณ์นะครับอ่า เอ่อ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ ไอชีวิตตัวเนี้ย <laughs> เพราะว่าผมถือว่าฟลุกเลย อันเนี้ยถือว่าฟลุกเลย อยู่ดีๆก็มีราชวงศ์มาขอเป็นเพื่อน ไล่ดูถ้าไล่ดูตามคลิปนะ มีราชวงศ์มาขอเป็นเพื่อน แล้วก็ขอเป็นแฟน แล้วก็ไปดูหนังด้วยกัน ไปเต้นรำด้วยกัน <laughs> แล้วอยู่ดีๆก็มาแต่งงาน แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเป็นราชวงศ์นะครับ <laughs> คือตอนแรกผมไม่ได้เอะชื่อเลยอะว่าเป็น princess ปักเป่าอะไรเงี้ย ผมไม่ได้เอะชื่อเลยนะ โอเคทีนี้ ผม make love เลยดีกว่าไปเรื่อยๆ จะให้มีลูกแล้ว อยากมีลูกแล้ว อ่า ผมก็ make love ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะมี ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มีลูกเนี่ย จะแบบมันจะเด้งขึ้นมาเลย ว่ามีลูกแล้วว่าจะเก็บไว้หรือว่าไม่เก็บนะครับ โอเค เรา make love ไปเรื่อยๆเลย หาคนสืบทอดบัลลังก์นะครับ ไปครับ make love เรื่อยๆ โอเค ทีนี้ต่อมา เดี๋ยวผมจะไป respect ข้างล่างผมไม่แน่ใจว่าเพิ่มยังไงนะ ทีนี้ผมไปศัลยกรรมก่อน <laughs> ขั้นแรก ไปศัลยกรรม มีตังค์แล้ว อันนี้คือสิ่งที่ ไปฉีดโบท็อกก่อนเลย ฉีดหมอบนครับดี ไป ฉีดโบท็อก แล้วก็ต่อมา เนี่ยนะ plastic surgery นี้ อ่าทำตาสองชั้น ไป พันแปดโอ้ จิ๊บจอย <laughs> เอาเงิน ราชวงศ์ส่วนพระองค์มาใช้ แล้วก็มีอะไรอีกอ่า nose job อ่า nose job นี่ทำแล้วทำเลยนะครับ อย่างโบท็อกเนี้ย มันทำต้องแบบทำเรื่อยๆนะ โอเค เมื่อกี้เราเจ็บ เออ อ่านหนังสือหน่อยดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าโง่ <laughs> เดี๋ยวหาว่า อืม เอออันนี้เมื่อกี้ที่ตาม part ที่แล้วให้ดูนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเชิญเซเลบมาหน่อย เชิญใครดี เดวิดเบคแฮมว่ะ มาครับ เดวิดเบคแฮม เชิญมา ทำอะไรดี เล่นวิดีโอเกม <laughs> เชิญเดวิดเบคแฮมมาเล่นวิดีโอเกม โอเค เฮ้ย ได้รู้จักเบคแฮมมาเนี่ย มันจะมีขึ้นไหม ไม่มีว่ะ น่าจะมีอยู่ relationship เพิ่มกันมา โอเค เดี๋ยวให้ตังค์พ่อกับแม่ใช้หน่อย อืม เรารวยแล้ว ไป หมื่นหนึ่งอะไปให้พ่อครับ เราไม่ลืมบุญคุณนะครับ คนที่เลี้ยงเรามาครับ เราต้องให้เงิน อ่า เรามีตังค์ระดับมหาเศรษฐีแล้วตอนเนี้ย ให้น้องชาย เอ้ย ให้พี่ชายด้วย เอาไป กินนมเล่นๆนะครับ เอาไป โอเค ทีนี้เออมันจะเพิ่มมันนี่ยังไงมันรู้วะไอ้ respect ข้างล่างเนี้ยความเคารพอะต้องออกอีเวนต์ไหม น่าจะมีอีเวนต์ออกไหม เออเดี๋ยวผมออกกำลังกายดีกว่า เดินหน่อยเดินหน่อย อันนี้คือกำลังที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ย มีคนมาทำอะไรเนี่ย Ignore ดีกว่าไม่สนใจ <laughs> อย่าตอบมั่วนะ บางทีไปตอบแบบมั่วตัวนี่ซวยนะครับ จะหาความซวยมาเข้าตัวเปล่าๆ โอเค อันนี้เราเขียนหนังสือได้ อันนี้ไปออกรายการทีวีดีกว่า เอาตังค์เล่นๆไปหกแสน อุ้ย อุ้ย ขีดในนั้นรถเลยอะ ชิบหายแล้ว ขีดข้างล่างรถเลยครับ respect ความเคารพ ไม่ได้แล้ว แสดงไว้เลยออกมั่วตัวไม่ได้แล้วครับ เฮ้ย แต่เราจะเพิ่มอันนี้ยังไงอะ ไอ้รอ ไอ้ ไอ้ขีดข้างล่างตรงเนี้ย เดี๋ยวบวกปีไปก่อน เสียทวิตเตอร์ โอเค อัปเดตทวิตเตอร์ เฮ้ย เดี๋ยวลองโพสโซเชียลดิ มีผู้ติดตามเพิ่มไหม เป็นเจ้าชายเนี่ย โซเชียลลองโพสดูนะ เอ่อ โพส โพสอะไรดี โพสบล็อกดีกว่า มีไหม มี มี มีเพิ่มไหม ดูเช็คดิ ร้อยหกสิบเท่าเดิมอะ ทำไมมันไม่แลไม่นี่เลยวะ อันนี้ไปโพสหาดาราดีกว่า โพสหา เอมิเลียคลาร์ก เอ้ย มันคอมพิวเฮ้ย ไม่ได้ มันโพสจีบอะไรเนี่ย แมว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  ทำไมแล้วไม่มันไม่เพิ่มเลยวะเป็นเจ้าชายแล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีผู้ติดตามเพิ่มเลย Accessory ดูหน่อยดิ Accessory เรามีมงกุฎห้าอะไรมีมงกุฎครับ ใส่ไว้ดีกว่าเท่ดิ ใส่มงกุฎใส่มงกุฎใส่แว่นใส่แว่น เอาใส่แว่นไม่ได้ เอาไม่เอาดีกว่า ใส่แว่นมันดูแบบไม่แปลกๆไงไม่รู้ บวกอายุเลย Real estate อะไรเมื่อกี้ขึ้นอะไรปักเป้าครับ Stop and talking อ้าวโอเค รู้แล้วครับทำไมเมียไม่ท้องปัดโถเอ้ย ข้างล่างมันเขียนว่าปักเป้าเนี่ย ตอนแรกมันมีการคุมกำเนิดอยู่นะครับ มี birth control ก็คือแบบประมาณว่ากินยาคุมอะไรสักอย่างเนี่ย มีการ birth control อยู่ โอเคครับ โอเค ไม่รู้ปัดโถแล้วก็ปั๊มไปเหอะทำไมไม่ท้องกันที อ่า นี่ครับ ถ้าท้องจะขึ้นอย่างนี้ อ่า pregnancy ไม่รู้อ่านนี้ป่ะนะ โอเคเขาท้องแล้ว เก็บไว้ครับเล็บลูกไว้ โอเค ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวจะ เราเรียนต่อได้ไหมอยากเรียนต่อปะที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ไปเรียนอะไรที่มันเกี่ยว เออเรียนกฎหมายได้ไหมเนี่ย โอเค เรียนกฎหมายนี่ว่า ให้แบบว่าหมายนี่หน่อย จ่ายเองเลยครับ เรารวยอยู่แล้ว โอเค เราไปเรียนกฎหมาย เป็นราชวงศ์ที่เขาไปเรียนนี่เขา activity ได้เปล่า อยากเตะบอลน่ะ อยากเตะบอล อ้าว ได้ปะเนี่ย ได้เฉยเลย <laughs> อะไรวะ ตอนแรกเนี่ย ตอนที่เราเป็นคนธรรมดาอยู่เนี่ย ไอ้ห่าจอยแทบตายไม่ได้นะ พอมาเป็นนี่ปุ๊บ อือหือ จอยกดฟึบฟับเข้าเลย มีคนชวนโดดเรียนไม่เอา บ้ามันตั้งใจเรียนอยู่วะ โอเคเดี๋ยว เพสติกฮันเดอร์ไปนะครับ จะได้แบบเพิ่ม เบบี้โอ ทำไมลูกดำจังวะ เออ เอ้ย ให้นามสกุลไวยากรณ์ไว้นะ ชื่อ ชื่อว่า เออ ชื่ออะไรดี เราชื่อสมชายใช่ไหม ชื่อสมศักดิ์แล้วกัน สมศักดิ์ไวยากรณ์ อ่า อะไรอะตัดสายสะดือ เอ้ย เดี๋ยว อันนี้ผมขออนุญาตใช้ God Mode นะ ผมอยากมีลูกขาวๆ <laughs> เพราะผมอยากให้ว่าเขาดูขาวผ่อง ขออนุญาตใช้ God Mode นะครับ โอเค ขาวโบ๊ะเลยแล้วกัน ขาวซีดเลยไป อืม โอเค ขออนุญาตใช้ God Mode หนึ่งคนนะครับ โอเค เรื่องที่เรื่องอื่นๆเอ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมันเปลี่ยนไปวะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย กดผิด อะไรวะ ไปกดเปลี่ยนสีผมเฉยเลยไม่เอา อ๋อ โอเค กดผิด โอเค ขออนุญาตใช้ God Mode แปลงแต่งสีผิวหน่อย <laughs> นะครับ เอาโอเค ต่อเลย บวกปีอีกหนึ่ง จะได้เรียนจบแล้ว เรียนจบยังวะ กี่ปีเนี่ย เรียนกี่ปีเนี่ย โอเค ทีม soccer เราดีขึ้นนะครับ อุ้ย แม่ป่วย อุ้ย มีลูกอีกแล้ว เว้ย ปั๊มลูกเก่งจัด <laughs> ผมยังไม่ได้กด make love เลยนะ ปั๊มลูกเก่งมากอะ จริงๆผมมีทางรวยอีกทางหนึ่งนะ แต่ว่ายากมากอะ มันแบบส่วนใหญ่จะจนไปเล่นคาสิโน เอ้ย มา ลูก เอ้ย ชิบหาย ลูกชื่อยังสุ่มเสี่ยงเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออ ชื่อ ลูกผู้ลูกผู้ชายจะให้นำหน้าด้วยสมนะครับ ลูกผู้หญิงจะให้นำหน้าด้วยสีนะครับ ลูกคนนี้ชื่อสีสมรแล้วกัน สีสมรไวยากรณ์แน่เขียนงี้แบบไม่รู้ เอ้ย มีเอด้วยดิ สีสมร โอเค ไป select โอเค เรียนจบแล้วครับ โอเค ฉีดวัคซีนให้ลูกด้วย ไอ้ลูกคนนี้ผิวเป็นไงบ้างเนี่ย ผิวดำมาเลย เดี๋ยว แก้ใหม่ God mode เอ้ย เอา เดี๋ยว ไม่ต้องแก้หรอก แก้คนเดียวพอ โอเค บอกไปอีกหนึ่งปี ชึบ อุ้ย มีก็ stalker นะครับ มี stalker นะครับ โทรเรียกตำรวจเลยครับ มีคนติดเดินติดตามเรา มีกฎหมายอะไรเข้ามามั่ง อันนี้ Max อะไรเนี่ย offer support and in purpose in Thailand make man spreading แปลว่าอะไรอันเนี้ย นี่แปลว่าอะไรวะ กดแปลได้ไหมเนี่ย มันกดแปลไม่ได้เป็นไรไม่รู้อะแอปผมอะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับไปปิดเปิดใหม่ก่อน ฟึบฟึบ ขอแปลหน่อยเผื่อแบบกดมั่วตัวเดี๋ยวซวยนะครับ เกมนี้ค่อนข้างที่จะแบบต้อง เล่นค่อยๆเล่นนะ ต้องค่อยๆเล่นเลย บางทีไปกดมั่วเนี่ยเราต้องถ้าเกิดพลาดไปเนี่ยมันต้องซื้อ time machine ไงมันก็สามสิบบาทต่อครั้งอ่ะมันก็แพงนะ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ อืม โอเค support อะไรไหนดูหน่อยซิ ทำให้คนอ่านหนังสือผิดปัญญาอ่อนนะไม่เอา <laughs> กฎหมายบ้าบอมากอะ เซเลบริตี้อะไรเนี่ย เขา ด่าเราในทีวีเหรอ เชฟชื่อดังเรียกคุณว่าเป็นเครื่องมือที่ไร้ความสามารถในการสัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ จริงๆอันเนี้ยเอ้ยไปกดเอ้ยเกือบไป ไปกดเซอร์ไพรส์ ถ้ากระโดดข้างบนนี่ซวยนะครับไปเถียงเขา โอเคเราไปออกทีวีได้ไหมเนี่ยอยากกลัวเฟรมรถว่ะ อันเนี้ยบริษัทอาหารจันด่วน ลองดูลองดู เอาแกะ ทำไมรถวะมันออกอะไรคือออกรายการทีวีไม่ได้เลยเหรอ แล้วทำอะไรได้มั่งอะในฐานะกษัตริย์อะเอ้ยในฐานะแบบเจ้าพระวงศ์อะ ทำอะไรได้มั่ง โอเคไม่เป็นไร ขณะเดินคุณพบกระเป๋าเงิน ตกอยู่เฮ้ย ช <laughs> อบไปโดนปุ่มไว้นั่นน่ะปุ่มเธอไฟมีอ่ะ อ้าวโซเชียลนี่ไงเพิ่มแล้ว โอ้โหสามแสนละ โพสโพสโพส เฮ้ย กดมั่วอีกอะ someone call เรา อะไรเนี่ย จะไปโดนปุ่มเซอร์ไพรส์มีตลอดเลย โอเค part นี้จบที่อายุสามสิบสามปีนะครับ เดี๋ยวมาต่อใน part หน้าตอนนี้ลูกสาวแล้วก็ ลูกชายกับลูกสาวก็เริ่มโตแล้วโอเคหน้าตาน่ารักมาก <laughs> โอเค ไว้เจอกัน part หน้ากับผมกับชีวิตของเจ้าชายสมชายไวยากรณ์ โอเคครับสวัสดีครับ